บอนปีนมันบ่มีบันไดปีน มันก็เลยต้องอาศัยความมันต้องได้ลงทุนนี่ก็ได้ ได้ลงทุน คือพระพุทธเจ้าเนี่ย เพื่อสิ มีธรรม มาตรัสรู้ ก็ต้องสั่งสมความดี สั่งสมความดี ดีสำเร็จสิ่งหนึ่งก็บ่ได้เลย มันต้องดีดีจนจนติดดีนะ ดีที่มีคุณมีค่าดีที่มีราคา ดีที่เว้าดี ดีน่ะเป็นที่รักดีที่น่ะเป็นหวงแหน ดีตรงนั้นเป็นที่สุดของชีวิตและจิตใจของภพภูมินั้นๆก็ยังมาตัดสันได้มันนี่มันนั่นน่ะ มันจังสิเอิ้นว่าความดีนี่ร้อยรัดมัดใจเนาะ ร้อยรัดมัดใจแล้วก็เป็นบันไดร้อยรัดมัดใจแล้วเป็นบันไดก้าวเดินนะความหมาย ผู้ใดที่ บ่หักเนาะ เบื้องต้นนี่ ทำทานจนรู้สึกว่ารักในทานแบบนี้ ทำบุญและทำทานจนมีความรู้สึกว่า ทานนั้นเป็นชีวิตและวิจิตใจของเราเอง เพราะว่าเราก้าวล่วงหรือผ่านพ้นจากความตระหนี่ถี่เหนียว ออกมาแล้ว เบื้องต้นเราทำทานมันก็ขัดเคือง เพราะทุกคนมีความจำเป็น ต้องใช้ เป็นความยึดมั่นถือมั่นจนเป็นนิสัยสันดานความเคยชิน แต่ด้วยบุญวาสนาบารมีเก่า ที่เราเคยสั่งสมกับพระพุทธเจ้า และครูบาอาจารย์มาโดยตลอดมันก็ได้เป็นเชื้อ เชื้อว่าได้ทำบุญได้ทำทานแล้วมันรู้สึกว่าชื่นฉ่ำดื่มด่ำภายในใจจิตของตัวเอง มันเป็นคุณเป็นค่าอยู่ในตัวจิต จะไปถามใครก็ตามที่ยังไม่รู้เขาก็ตอบไม่ได้เขาก็ใครก็ตามเขาก็มียังไงเขาก็ตอบอย่างนั้น แต่สิ่งเหล่านี้จะเป็นความรู้สึกภายใน เมื่อเราเคยชิน ในการชำระความตระหนี่ เพราะมันมีความสุขมีความดื่มด่ำอยู่ในอานิสงส์ทาน มันก้าวล่วงก้าวพ้นจากความตระหนี่ถี่เหนียวออกมาแล้ว ในระหว่างการทำทานก็เลยเป็นการสังหารกิเลสความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากใจ ทีนี้เราเห็นคุณค่าของการ ทำทาน มันมีความสุขมีความสำเริงสำราญอยู่ในการให้ รื่นเริงบันเทิงเบิกบาน เหมือนเด็กที่เขาอ่ามันก็เบื้องต้นก็มีการ เล่นตุ๊กตาหรือว่าเล่นของเด็กเล่นอะไรที่ชอบใจเมื่อโตแล้วเขาจะวางเลย สิ่งที่เขาชอบอกชอบใจเขายินดีพอใจในระยะและวัยนั้นๆที่เขาพอใจกับสิ่งนั้นๆเขาก็ไม่ได้อยู่กับที่เมื่อมันเจริญวัยขึ้นเติบโตขึ้นมันมีการพัฒนาสติสมาธิปัญญามันก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เออมันจะเกิดปล่อยแล้ววางตรงนั้นนะความหมายเมื่อมันอิ่มพอมันก็จะเกิดการพัฒนาขึ้นมา มารักษาศีลเห็นไหม สีลังโลเกอนุตตโรศีลเป็นเยี่ยมในโลก ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ศีลเป็นเยี่ยมในโลก อยากรักษาศีล มีความรักในทาน ทำไมถึงมีความรักในทานทานให้ความสุขกับตัวเองเด้ มันทำทานจนถึงว่ารู้สึกว่าทานนะให้ความสุขกับตัวเอง คำว่าทานนี่ แทนผัวก็ได้แทนเมียก็ได้แทนลูกก็ได้ มันเลยมีธรรมอยู่ในทานมีทานอยู่ในธรรมนั่นแหละ มันจะเป็นมีความรู้สึกว่ารัก รักในทาน รักในธรรมรักในธรรมรักในทาน รู้สึกว่าถ้า มีอารมณ์ตรงนี้แล้วมันชดเชยหรือว่ามันทดแทนอารมณ์สิ่งอื่นได้ไหม ทำไมนักบวชนักพรตถึงอยู่ได้นาน หรือว่าผู้ปฏิบัติหวังความพ้นทุกข์มันมีสเต็ปมีขั้นมีตอนในการก้าวเดินเนี่ย ต่อมาก็ มาตั้งใจรักษาศีลศีลก็ เรียกว่าเอาสมาธิเรียกว่าเอาความตั้งใจมั่นชำระความฟุ้งซ่านจะเรียกแบบนี้ ถ้าเป็นยาก็เป็นเริ่มยายาฉีดแล้วเริ่มเป็นยาฉีดเป็นยากินยาฉีดแล้วเมื่อก่อนทานนะคือยาทา ทานนี้เป็นยาทาดิ อาจจะหอมอาจจะเย็น อาจจะหอมและเย็น ให้ทำให้สดชื่นคนทั้งหลายก็ยินดีแต่ว่าเริ่มเป็นยาฉีดหรือว่าเป็นยา ฉันเนี่ยยากินเนี่ยมันก็อาจจะขมจะเฝื่อน หรือว่า มีรสชาติที่ไม่ต้องการบ้าง และการฉีดเข้าไปตามเส้นเลือดตามเส้นเอ็นมันก็เจ็บ คนก็เริ่มไม่ชอบ แต่คนที่ชอบที่บารมีแก่ก็มีอยู่ ก็เลยเริ่มมีการมารักษาศีล ศีลก็เลย ทำหน้าที่ ชำระความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านความใส่แสคำว่าศีลก็คือตัดไง ตัดอารมณ์ทั้งหลายที่มา มาร้อยมารัดมามัดจิตอย่างหยาบๆนั่นออกแล้วต่อมาก็มาเป็น สิ่งที่ร้อยรัดมัดใจแบบประมาณกลางๆความหมายศีล เรารู้สึกว่าเรามาตั้งใจรักษาศีล ตั้งใจรักษาศีลแล้วก็เกิดความสุขในการรักษาศีล เพราะความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่าน ความเรียกว่าความกระจัดกระจายเรียกว่าความไม่เป็นระเบียบของจิตนะ หดตัวลง หดตัวลงเข้ามาหดเข้ามา จิตมันเริ่มมี ระบบระเบียบในการคิดในการนึกในการไปในการมา เรียกว่ามีอุดมคติ มีเป้าหมายชัดเจน ในระยะในเวลานั้นๆของชีวิตนะเห็นไหมล่ะ เรื่องของศีลมันจะมันเรียกว่ามันจะขยับเข้ามาขยับเข้ามา เมื่อ อ่า มีความรักในทาน เกิด คุณค่าในทานก็ ชำนิชำนาญก็เกิดมีความรักมีความรัก ต่อศีลคุณศีลคุณธรรม มีความรักต่อคุณศีลและคุณธรรม แล้วก็มีเวลาก็ขวนขวายที่จะสั่งสม ศีลธรรมเข้ามาเมื่อทำมากๆก็กลายเป็นความรักสมณะผู้รักในศีลสมาธิปัญญา รักสติรักศรัทธากลายเป็นสมณะผู้รักในศีล รักในสมาธิรักในสติรักในปัญญา คือภาระมันลดลง ภาระอารมณ์มันลดลง มันก็เลยหดเข้ามาหดเข้ามาก็เลยการไอ้รักษาศีลก็เลยเป็นการชำระ กิเลสตัวกลางๆได้ป่ะเนี่ยความฟุ้งซ่าน การปรุงแต่งมากจนเกินไปฟุ้งซ่านรำคาญ ตัวศีลนี่ ก็เลยมาชำระกิเลสตัวกลางๆในส่วนเรื่องปัญญาแล้วก็อย่างที่เราพวกเราขับเข็นกันอยู่นี่แหละ เริ่ม ผู้มีผู้มีบารมีมีอุดมการณ์อุดมคติเริ่มงดอาหาร เมื่อก่อนก็ว่านิดาจะงดอาหาร ทีละเจ็ดวันเจ็ดวันสู้อดสู้ทนลำบากลำบนก็สู้อดสู้ทน เพื่อทุกข์ก็ยอมจนทุกข์ทุกข์ก็ยอมทนจนก็ยอมสู้เพื่อกอบกู้ศาสนา ศาสนาก็คือใจ ใจที่มีกำลังสติกำลังสมาธิกำลังปัญญา ชำระอุปทานชำระ กิเลสภายในจิตของตน อุปทานทั้งหลายคำว่าอุปทาน แปลต้องตรง อุปก็คืออัก อุปพนะอุปเอาอักเอาเนี่ย อุปทานอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ต่างๆว่าเป็นจิต อารมณ์ความรู้สึกที่โผล่ขึ้นที่เกิดขึ้นว่าเป็นตัวจิต จริงๆแล้วนะ เมื่อสติมันแกล้วกล้าสามารถแล้ว มันจะตัวจิตที่ถูกทนุและบำรุงรักษาด้วยสติธรรม มันจะเป็นมีสติระลึกละระลึกรู้กับระลึกละมันมาพร้อมๆกัน อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นปุ๊บภายในจิตตัวจิตนั้นจะรู้เองว่ามันระลึกละนะ ละอารมณ์ที่มันโผล่ขึ้นในตัวจิต มันจะรู้ขึ้นมารู้ขึ้นมานั่นแหละเรื่องเรื่องของจิตมันจะลำดับเข้ามาลำดับเข้ามา ม้วนเข้ามาม้วนเข้ามา แล้วเป็นสติ คือความระลึกรู้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม เป้าหมายก็คือการชำระจิตการชำระจิตก็ คือการถอดการถอน การยึดมั่นถือมั่น ในอุปทานในอารมณ์รักอารมณ์ชังที่มันเกิดขึ้นภายในจิตตน อย่าเข้าไปเป็นเจ้าของอย่าเข้าไปเป็นเจ้าของ เบื้องต้นก็เลยมีเจ้าของนอกซะก่อน มีเจ้าของอย่างวัตถุข้าวของเงินทอง มีเจ้าเราใครเป็นเจ้าของใครเป็นเจ้าของผัว ใครเป็นเจ้าของเมีย ใครเป็นเจ้าของวัตถุข้าวของเทือกสวนไร่นาแก้วแหวนเงินทองใครเป็นเจ้าของอ่ะ อันนี้มันก็ต้องเห็นเจ้าของก่อนเนี่ย เอาไปมาเห็นเจ้าของตัวหยาบๆก็เลยต้องเริ่มเข้ามาเป็นเห็นเจ้าของ อืม เห็นเจ้าของตัวละเอียด คือเห็นเจ้าของ เจ้าของอารมณ์ เจ้าของอารมณ์กุศลธรรมะอกุศลกธรรมะ อยู่ในจิตของเรานี่มีสอง อกุศลา คือทำฝ่ายดำ ฝ่ายดำฝ่ายโมโหโทโสฝ่ายสั่งสมราคะโทสะโมหะเราก็เคยสั่งสมมา กุศลธรรมาคือความฉลาดเราก็เคยทำมานั่น เออใครเป็นเจ้าของทีนี้นะ ใครเป็นเจ้าของ สองอารมณ์นี่ใครเป็นเจ้าของ เบื้องต้นเราก็ต้องมาเป็นเจ้าของของความฉลาดซะก่อน เมื่อมีสติใครมีสตินั่นแหละความฉลาดอยู่ในสตินั่นแหละใครมีสมาธิมีปัญญานั่นแหละคำว่าความฉลาด ใครเป็นเจ้าของเราเป็นเจ้าของทานเราเป็นเจ้าของศีลเราเป็นเจ้าของภาวนา เราเป็นเจ้าของสติเราเป็นเจ้าของสมาธิเราเป็นเจ้าของปัญญา เราเหรอนั่นนี่ เอาเราตัวที่เป็นธรรมมากำกับใจ เราตัวที่เป็นธรรม ตัวเป็นธรรมที่มีสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม มาเริ่มมันเริ่มมันตีคู่กันเข้ามาการสั่งสมพระบารมีตีคู่กันเข้ามาตีคู่กันเข้ามา เมื่อตีคู่กันเข้ามาตีคู่กันเข้ามา มันจะเริ่มเห็นตัวจิตของเราเอง มีฝ่ายดำฝ่ายขาว กุศลธรรมาอกุศลกธรรมา กุศลธรรมาคือความฉลาดเราก็ทำมา เราก็มาเป็นเจ้าของความฉลาดซะ อกุศลเราก็ทำมาเหมือนกัน คือทำฝ่ายดำ เราก็เริ่มถอดเริ่มถอนเริ่มถอยจิตออกมาอย่าไปเป็นเจ้าของใช่ไหม อย่าไปเป็นเจ้าของใช่ไหม อย่าไปเป็นเจ้าของความโลภอย่าไปเป็นเจ้าของความหลง อย่าไปเป็นเจ้าของราคะอย่าไปเป็นเจ้าของโทสะอย่าไปเป็นเจ้าของโมหะเราลำเริ่มนี่แหละลำดับแห่งจิตถ้าเราปฏิบัติต่อเนื่องต่อเนื่องมันก็จะจ้องแล้วก็มองเข้ามาหยาบกลางละเอียดหยาบกลางละเอียด ที่เมื่อมันมาเข้าใจในสภาพสภาวะต่างๆมันจะเกิดความละมุนละไมจ้ะ จิตของเรามันจะเป็นความละมุนละไม ความละมุนละม่อมความละมุนละไม ความละเอียด ความสุขุมคัมภีรภาพลึกซึ้งนะ คำมันจิตที่เป็นธรรม มองอะไรมองด้วยความเข้าใจ เพราะเราเห็นใจเด้ มองไปด้วยความเข้าใจเพราะเราเห็นใจเจ้าของ แต่คนไม่เคยสละอะไรนี่เขาไม่เคยทุ่มเทอะไรนี่เขาไม่เคยทุ่มเทแล้วเขาจะเห็นแก่ตัวอยู่ในตัวเขานั่นแหละ เขาไม่เคยจะใครคิดทุ่มเทเพื่อใครเลย ก็เลยมีความเห็นแก่ตัวอยู่ในตัวนั่นแหละ เขาไม่ได้คิดเพื่อจะเกื้อกูลไม่ได้คิดเพื่อจะโอบอ้อมอารีหนุนนำชีวิตจิตใจดวงอื่นมันก็จะเป็นความเห็นแก่ตัวอยู่นั่นแหละ การกระทำคำพูดก็เป็นเห็นแก่ตัวพูดก็ไม่น่าฟังเป็นหยาบเป็นกระด้างเป็น หมักเน่าบ่มีน้ำใช่ไหม ฟังดูมันไม่ไม่ละ ละเอียดละมุนละไมละมุนละม่อมหรือว่า ลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพในสิ่งที่พูดขึ้น มันจะเป็นลักษณะอาการจิตมันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราเห็นความเสียสละ ของคนอื่น เห็นความเสียสละทำอะไรก็ตามเสียสละทำ คำหยาบๆหรือว่าการคิดการนึกที่จะไปประมาทด้วยกายด้วยวาจาไม่มี เพราะเพื่อทำให้เป็นเห็นเป็นคติว่า คำว่าเสียสละเพื่อพวกเธอ สำหรับตนนั้นไม่ได้อะไรแล้วประโยชน์ตนเต็มเปี่ยมแล้วปริ่มแล้วทั้งปริ่มทั้งเปี่ยมแล้ว อย่างอาจารย์ทำนี่จะคิดว่าทำเพื่อพวกเราดิ ไม่ได้ทำเพื่อตัวอาจารย์อาจารย์ อาจารย์อยู่กับกรรมฐานแบบ ปฏิสังขายโย จนเคยชิน แต่เพื่อคำว่าประโยชน์ ที่ในวงกว้างเออเราก็ต้องขยับ เพิ่มสเต็ป ในการ ก้าวเดิน สำหรับจริตและนิสัยจิตได้หลายดวงได้หลายฐานะในที่นี้ความหมายจะเป็นอย่างนั้น เรื่องของจิตนั่นแหละพวกเรา เพิ่มให้รู้จักเสียสละ คำว่าเสียสละ รู้จัก คิดถึงใจเขารู้สึกคิดถึงใจเรา ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้นึกอย่างนี้ได้ตัวเรานั่นแหละจะได้รับความสุขเอง คำว่าพรหมวิหารไม่ใช่ว่าจะไปให้ จะไป ทำกับคนอื่นเบื้องต้นคือทำกับตัวเองมีเมตตาตน แล้วกรุณาตน มีความยินดีกับตน แล้วก็วางเฉยกับตนความหมาย มันต้อง พรหมวิหารภายในก่อนนะความหมาย เป็นพรหมวิหารภายในซะก่อน ถ้ามีพรหมวิหารภายในนะมันจะเป็นความนิ่มอยู่ในจิตของเขานะ เป็นความนิ่มความอิ่ม อย่างไอ้ไอ้โชคชัยมันมาหาเนี่ย มันมันคิดถึง มันคิดถึงความอบอุ่น ที่เรามอบให้เขา อย่างเขาเลี้ยงผู้เป็นพ่อเป็นแม่เขา แต่เขาไม่ได้เคยเขาไม่ได้มีอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง ความอบอุ่นที่เป็นหนึ่งมอบให้ อยู่ด้วยกินด้วยแต่มันไม่ถึงนะไหม มันไม่ถึง แต่อันนี้ วันๆนานๆไปวันละครั้ง แต่มันอุ่นมันเต็ม มันเต็มมันปริ่มอันนี้แหละคือว่ากำลังแห่งจิตที่มีความ ที่มีความเป็นธรรมมันจะเป็นกระแสเป็นกระแสและเป็นพลัง มันเป็นกระแสและพลัง จิตมันไม่จุนจ้านหรือว่าจิตไม่ฟุ้งซ่านหรือว่าจิตไม่กระจายไปสู่อารมณ์ ตรงนั้นอารมณ์ตัวนี้เกินไปถ้าจิตมันเป็นหนึ่งมันจะมีพลังอยู่ในตัวของมัน อย่างสุภาพอก็ดิ่งเข้าไปดิ่งเข้าไปเป็นเอาสมาธิเป็นบาทและเป็นฐาน ยืนพื้น บาทฐานคือความสงบ เมื่อบาทฐานความสงบก็คลี่คลายสาธยาย รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาก็ย้ำอยู่ตรงนี้นะฮะมันชำนิชำนาญ จนเป็นความเคยชินเหลียวซ้ายแลขวาเห็นสิ่งนั้นเป็นอนัตตาเห็นสิ่งนั้นไม่มีตัวอยู่ในตัว คำว่าไม่ไม่มีตัวอยู่ในตัวเพราะว่าเขาไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเพราะสิ่งที่เรามองเห็นเขาเป็นขันเดียว ขันเดียวเขาไม่มีวิญญาณครอง สิ่งที่เรามองเห็นอะไรก็ช่างเถอะที่เรามองไปเห็น ที่เป็น วัตถุเขาเป็นขันเดียว เขาประกาศความเป็นอนัตตาของเขาอยู่ในตัว ไม่มีตัวอยู่ในตัว ไม่ได้ว่าอยู่ สมมุติวิมุตติก็อยู่ในวิมุตติไอ้สมมุติก็ไอ้วิมุตติก็อยู่ในสมมุตินั่นแหละ วิมุตติก็อยู่สมมุติอย่างบาทเรียกว่าขันอันนี้เขาเขาเป็นขันเดียว เขาไม่มีวิญญาณครอง ทุกอย่างนอกจากสรรพสัตว์ที่มีชีวิตมีจิตดวงจิตวิญญาณครองมีความยึดมั่นถือมั่น มากมายเยอะแยะเต็มความหมายฉะนั้นแหละ ให้เราก็ฝึกความชำนาญรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตารูปทั้งหลาย รูปทั้งหลาย วัตถุข้าวของเงินทอง อะไรก็ตามที่เป็นรูปลักษณะ ให้เราเห็นตัวนี้ก่อนว่าเขาเขาเป็นอนัตตาอยู่ในตัวรูปังอนัตตา เขาไม่ ไม่มีชื่อไม่มีเสียง ไม่มีเวทนาไม่มีสัญญาไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณอยู่ในรูปนั่น เราก็ต้องให้มีความแจ่มแจ้ง ตั้งแต่ ตัวหยาบๆนี้ก่อนทำความเข้าใจเลย ในวัตถุเข้าของเงินทองที่เรามองเห็นอย่างนี้ เขาไม่มี วิญญาณครอง เมื่อไม่มีวิญญาณครองเขาไม่มีเวทนาเขาไม่มีสัญญาเขาไม่มีสังขารอยู่ใน วัตถุเข้าของเงินทองเราก็ต้องเห็นให้มันแจ่ม แจ้งอย่างนี้เห็นในรูปรูปรูปที่มันหยาบหยาบ ต่อมารูปที่มีวิญญาณครอง อย่างรูปสัตว์สัตว์และก็บุคคลอย่างนี้ ตัวสัตว์และบุคคล เขาก็จะยึดมั่นถือมั่นขันก็ขันแบบเต็มๆไปเลยอย่างพวกสัตว์เดรัจฉานนี้เขาจะไม่มีสติ ความระลึกรู้ยับยั้งชั่งใจที่จะ โอนอ่อนผ่อนตามหรือว่าไม่กระทำตามอาการของมันเกิด เรียกว่าขัน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเวลามาขยับเขาก็ปุ๊บเนื้อเนื้อเน้นๆเต็มๆไปเลย ลำดับมาอย่างฆราวาสอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ต่างถ้าเป็นโยมที่ไม่ได้ปฏิบัติภาวนาเขาก็เป็น เวลาขันกับเพื่อนก็เต็มๆเหมือนกัน เต็มๆแสดงอาการตามขันมากับเพื่อนเต็มๆเหมือนกัน แต่ที่นักบวชเราเริ่มมีฝึกมาเริ่มมีสติเวลาขันกับเพื่อนแล้วก็เลยจะมองเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของขันเต็มๆอยู่ต่อมาแล้วก็ฝึกเข้าฝึกเข้า ก็เห็นสัญญา แล้วก็สัญญาก็มีอยู่มันก็ไม่มีอำนาจบาดใหญ่บังคับจิตเราเหมือนเมื่อก่อน สังขารก็มีอยู่มันก็ไม่ได้มีอำนาจบาดใหญ่บังคับจิตเราเหมือนเมื่อก่อน อ่า อ่า วิญญาณก็เหมือนกัน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เหมือนกัน เขาไม่มีอำนาจบาดใหญ่มาบังคับจิตเราเหมือนก่อนเพราะตัวสติเข้าไปแทนที่ความหลงเหล่านั้นนะ สติคือความระลึกรู้ระลึกละนะ ไปเข้าไปแทนที่ความหลง ต่างๆที่เราเคยมีมากมายก่ายกองเหมือนเมื่อก่อนมันมันจะถอนถอนถอนเข้ามา เอาไปเอามาแล้วก็ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็จะเริ่มเบาทำไมมันเบาเอาเรารู้เราละเราวางเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเหมือนเมื่อก่อนดิ คำว่าสัญญาเวทนาอนัตตาก็จะเริ่มแจ่มขึ้นสัญญาอนัตตาก็จะแจ่มก็จะแจ้งขึ้นสังขาราอนัตตาก็จะแจ่มจะแจ้งขึ้น วิญญาณังอนัตตาก็จะแจ่มจะแจ้งขึ้นแล้วก็จะมาแจ้ง นี่แหละรูปังอนัตตาแจ้งขึ้นโดยลำดับลำดับ เวทนาอนัตตาเวทนาทุกสุข สัญญาก็เห็นแจ้งขึ้น เป็นเรื่องที่ผ่านมาโดยแท้จริง สังขารอนัตตาการปรุงแต่งไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขา สักแต่ว่าสังขารสังขาร อนัตตาสังขาราอนัตตาโดยแท้ก็จะเห็นขึ้นด้วยจิตของเราเองนะเมีย เอาไปเอามาเราตัวเราก็เลยมาเห็นกาย รูปังอนัตตาโดยแท้เนี่ย เวทนาอนัตตาโดยแท้อันนี้มันต้องปัจจตังคำว่าแท้ตรงนี้มันต้องปัจจตังด้วยเจ้าของเองจริงๆปัจจตัง คำว่าปัจจตังเนี่ยมันรู้เองเห็นเองจริงๆนะ อันนี้แหละคำว่าหน้าตา ใครจะดูแลหน้าตาเรานอกจากตัวเราต้องได้ดูแลกาย กายของเราเอง หน้าตาของเรา หน้าตาของวัดวาหน้าตาของศาสนา อย่างพวกเราทำกันทุกวันนี้ ตั้งแต่ว่า ฉลองเจ้าปู่ใหญ่เสร็จคืองานใหญ่เสร็จใหญ่คำว่าใหญ่เนี่ยมันมีแนวร่วมเยอะได้ไหม คำใหญ่ไม่ใช่ว่าบางทีนะเขาสร้างพระประธานยิ่งใหญ่กว่ามากแต่คนไม่เยอะมันก็เลยไม่ใหญ่ คำว่าใหญ่นี่คือเยอะดวงจิตเยอะ อย่างวัดป่ามงคลธรรมสรรสร้างนี่ ครบสามโลกสามมาบรรจบที่นี่มันก็เลยใหญ่ก็เลยเยอะ <coughs> ใหญ่นอกๆก็ใหญ่ดอกใหญ่นอกนะมันก็ เงินมีคารวะเขาก็ทำได้อะไรใหญ่ๆนะ มันใหญ่มันเล็กๆเฉยๆมันใหญ่แต่รูปลักษณะแต่แนวร่วมของดวงจิตมันไม่เยอะมันก็เลยไม่ใหญ่ อำนาจ อิทธิพลของความดีก็เลยมันไม่เลยไม่กระจรกระจายดิก็มา